สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดัมซิ่งทางด้าน ยูทูบ ครับกระผมใจหนุ่มต้นก้นบอกคนจากกับพี่น้องก็ญาติรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ ก็ หน้าฝนครับ หน้าฝนก็ ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องเอา คนขับบ่เป็นหยังก็ ถือว่าดีแล้ว ล่มครับพี่น้อง โอ้ย ก็ทีมงานนี้มาจากน่าจะรวยนะครับ เมื่อนั้นผมได้ถ่ายคลิปไว้อยู่แล้วก็ น่าสิเป็นรถเปล่าป่ะ คือสงสัยสิลงเป็นรถเปล่าล่ะ อัน รถรถเปล่ามาเสียมามันล่ม รถหนักบ่
นี่ครับประเทศ
โอ้นี่บ่
ประเทศเราจะ
ว่าอยู่รถเปล่าขึ้นลม <laughs> รถหนักครับ อันนี้รถหนักนะครับมันเทออกแล้วมันหล่ม ยังอยู่ที่หนองช้างใหญ่ครับ หนองช้างใหญ่อำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง หกล้อ ดำนะครับ ตามเบื้องการเก็บกู้ครับว่าสีจังไหนก็ มี เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี แล้วก็ ซานี่ซูเปอร์ เอ ซี อี ครับกำลังมาหอดครับ <laughs> ก็กำลังทำการครับ เดี๋ยวจะซอยเหลือกันครับ เดี๋ยวกำลังจะทำการช่วยเหลือครับ
เอาเดี๋ยวจากไหนเนี่ย แต่จะประกอบ เป็นหม้อ เขาไปโก้เนี่ยเขาไปโก้ที่เขาดับ สอง ยัง หัวคนเรื่องหัวครับ
อันนี้ก็กำลังทำการเสียเอาขึ้นครับ
ยิบมาโหลด ดึง
มาทางนี้มันจะไก่ มาทางนี้มันจะไก่
แต่ประเด็นมันอยู่คือ ดำมันยัง ยังอ่าอยู่เนี่ย ถอด ถอดซ้ายหรือเปล่า
ถอดซ้ายกดออก
สาย ถอดซ้ายแล้วออก
ถอดแล้วถอดซ้ายแล้ว
กำลังจะเอาขึ้นครับ
วันนี้สี่สองจัดไปเลย
ตอนนี้กำลังสีทำการครับ กำลังจะทำการเอาขึ้นนะครับ ไปอยู่กับ โกเบครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ เจ้า ซานี่ครับ หน้าฝนครับพี่น้อง ลำบากเนี่ยเหตุงานก็ลำบากครับ สองขั้นบ่น่าสิมีปัญหาครับ
เอาว่าพ่อใหญ่ไปอยู่ไก่เพิ่น
<laughs>
ไก่เพิ่นแก่บ่ ไก่บ่ปลา ไปไปไปเด้อ ไปไปคนดีนั่งคนดีนั่งไก่ท่า ได้ละปลาบ่มาเพื่อนแน่ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหตุการณ์เร็วว่าคนอยู่กับหมอง
ฮะ
เหตุการณ์เร็วว่าคนอยู่กับ
กำลังว่าพอดีเสียคนโทรหาว่าเขามาเบิ่งเนี่ยว่าซั่น
เฮ็ดจะดึงไงเฮ็ดจะดึงนี่น่ะ เดินจะโดนอีกนะบอกบอกคนนี้น่ะจะดึงนี่ คนเป็นหยัง
คนมันเป็นหยัง เสื้อเขียวเนี่ยบ่ครับ
ทางว่าสุดด้วย
ทางมันสุดหลีกัน อ๋อนะครับพี่น้อง นี่ก็กำลังทำการเก็บกู้ครับ ให้กำลังใจกันนึกเก่านะครับ อันนี้กำลังปิด ตอนนี้ปิดกระบะดำครับ เป็นสิ่งที่ บ่อยากให้เกิดครับไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับเหตุแบบนี้
ดินดินมันหอบผมว่าหอบดินไปแล้ว
มัน มันไปยังไงเสียมันคือลงนี่ไม่ได้ลงทาง
สิเทดินก็จะเชื้อผ้านะ
โอ้
เออเอาดินใส่ดินนี้ออก
เสริมทาง
แม่น รถกระดับ ต้องสะเทือนแน่ แต่มันเอียงรถมันเอียงอยู่แล้วนะ
อืม
พอดินต้องถามมันเบิดอยู่เลย
ฝาขางไม่ได้เปิดดำเลย
บ่ ดับเลยครับ
<laughs> เพราะมันเอียงมันคือว่าเปิดฝาขาง
ก็มันกำลังใน
อืม
ทำจัก
เอ้าคือว่าอะไรครับกันหูว่ามันสิลงมือไฟ
แม่
มือไฟดำดอกเนาะ
แม่ มือใหม่
มันก็มือใหม่เนี่ย
เดี๋ยวมันล็อกเบิ่งเลยล่ะ
ผมบ่น่า บ่น่าสิเป็นหยังหลายดอก ตั้งหนาเขาตะบุบบ่หันนี่บ่ มื้อนั้นคือจังบ่ทันบุบ <laughs> ตั้งหน้า
ข้างหน้าเขาก็ว่าอยู่ กี่ที่ต้องมาบุก
คือยังบ่บุบตะกี้มื้อนั้นบ่แม่น
แม่นแม่น
ตอนนี้ดิน งับดำบ่ได้ครับ สายถอดออกแล้ว สายถอดออกเรียบร้อยครับแต่ว่าดำเอาเข้ายังไม่ได้ โอ้ ก็ รถหางแข็งแข็งแรงแน่อยู่ครับพี่น้องแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ระวังรถไถด้วยข้างหลัง น่าจะได้แล้วครับ เขา อันนี้คือหนึ่งเหตุนะครับถ้าเอียงเอียงนะครับก็ขออนุญาตแนะนำก่อน เวลาจะดำเนี่ยถ้ามันเอียงครับเปิดฝาข้างนะครับเปิดฝาข้างฟังที่มันเอียงครับพี่น้องแล้วก็ดำครับ อันนี้ไม่ได้เปิดฝาครับมันก็เลยล่มดินมันก็ทรุดน้ำมาละ ก็ให้กำลังใจกันครับ วันนี้มาเอาขึ้นเรียบร้อย อืม มันอาจจะเป็นยังแห้งนะครับ บันได งอเลย บันไดพับครับ เดี๋ยวดูความเสียหายสักหน่อย ก็น่าจะมีแค่ราวบันไดกับประตูนั่นแหละ อย่างอื่นก็กระจงกระจกยังไม่แตกนะครับ กระจกก็ไม่แตก เดี๋ยวสลิงออกแล้วก็ น่าจะใช้ได้เหมือนเดิมครับ ต้องถามช่างว่าสภาพแบบนี้จะสตาร์ททำงานต่อเลยหรือไม่ หรือ จะต้องเช็คเปิดให้น้ำมันเครื่องไหลลงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
เกือบบ่ได้ เกือบว่าบ่ได้ สามสี่ ก็หันอยู่ฟังกูมันนี่ แต่โอ้ ผมนึกว่าได้
อันนี้สิปลดโซ่ครับ เอา ก็น่าจะสำเร็จแล้วล่ะนะครับสำหรับการเก็บกู้เจ้า FRR สองหนึ่งศูนย์ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับอำลาพระจากพี่น้องคือเก่านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ